สยามคลินิกสวัสดีค่ะวันนี้นะคะอาจารย์เอมจะพามาพบกับคุณลูกค้านะคะกำลังเริ่มที่จะทำตัว MesoFat Cocktail 8 นะคะเป็นยาฉีดสลายไขมันของสยามคลินิกนั่นเองนะคะซึ่งตัวยานะคะจะเข้าไปกำจัดไขมันบริเวณแก้มนะคะกรอบแก้มด้านล่างนะคะแล้วก็บริเวณเหนียงนั่นเองค่ะนะคะมาถึงขั้นตอนแรกนะคะหลังจากที่มีการแปะยาชาบริเวณใบหน้าเรียบร้อยนะคะกับครีมหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาถึงขั้นตอน แรกกันค่ะก็คือขั้นตอนที่สำคัญมากๆขั้นตอนที่1นะคะก็คือการวาดลายนะคะบริเวณที่อาจารย์จะทำการฉีด สลายไขมันนั่นเองค่ะเดี๋ยวมาดูกันนะคะทำไมการวาดลายนะคะถึงเป็นจุดที่สำคัญนะคะสิ่งแรกเลยค่ะ1นะคะไขมันบนใบหน้านะคะแต่ละส่วนเห็นไหมคะซ้ายกับขวานะคะซ้ายขวาของแต่ละบุคคลมีปัญหาไม่เท่ากันค่ะดังนั้นการที่จะมาร์กจุดบริเวณใบหน้านะคะหรือการวาดลายนั่นเองจึงมีส่วนที่สำคัญมากๆนะคะเพื่อประเมินความหนาบางของชั้นไขมันแต่ละบุคคลแตกต่างกันนั่นเองค่ะการที่เราวาดลายมาร์กจุดนะคะก็จะเป็นการส่งเสริมให้คุณลูกค้านะคะได้ผลประสิทธิภาพสูงสุดของการฉีดตัว MesoFat นั่นเองค่ะ เดี๋ยวอาจารย์นะคะจะวาดนะคะบริเวณ MesoFat Cocktail 8 ก็คือบริเวณ 8 จุดบนใบหน้านั่นเองค่ะนี่นะคะอันนี้เป็นหน้าของคุณลูกค้านะคะด้าน ซ้ายนะคะแล้วก็ตรงบริเวณด้านขวานะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับปัญหาของแต่ละบุคคลนะคะอย่างเคสนี้ค่ะคุณลูกค้าต้องการบริเวณเอาไขมันบริเวณ baby fat ตรงแก้มส้มตรงนี้ออกนะคะก็เดี๋ยวอาจารย์จะขออนุญาตเน้นเป็นตรงบริเวณแก้มบน2นะคะแล้วก็แก้มล่าง2ซ้ายขวานะคะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยค่ะนี่นะคะเพื่อการเน้นกรอบให้หน้า V shape ขึ้นอีกนะคะเป็นอันเสร็จเรียบร้อยประมาณ8จุดบนใบหน้าค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะก็คือการฉีด MesoFat Cocktail นั่นเองค่ะอันนี้นะคะเป็นตัวยาของเรานะเราก็จะฉีดทั้งหมดแบบนี้ค่ะทั้งหมด8ขวดด้วยกันนะคะเรามาเริ่มจากตรงบริเวณที่อาจารย์วาดลายไว้ทั้ง4จุดแล้วนะคะต่อข้างนะซ้าย4จุดขวา4จุดนะคะเรามาเริ่มกันเลยค่ะก่อนอื่นเลยลายที่อาจารย์วาดไปอาจารย์ต้องขออนุญาตทำความสะอาดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มฉีดจากกรอบข้างล่างก่อนนะคะ โอเคค่ะอันนี้ลูกค้าแปะยาชาเรียบร้อยแล้วนะคะจะมีความรู้สึกชาๆหนาๆหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะขออนุญาตนะคะอาจารย์ก็จะหยิบตรงบริเวณไขมันขึ้นมานะคะ อาจารย์ก็จะฉีดตัวยา MesoFat นะคะค็อกเทลเข้าไปตามบริเวณที่อาจารย์มีการวาด mark จุดเอาไว้นะคะระหว่างที่ฉีดก็จะมีอาการรู้สึกแสบรู้สึกเมื่อยได้บ้างเล็กน้อยนะคะ สบายๆนะคะ ตัวยาก็จะค่อยๆ อาจารย์ก็จะมีการค่อยๆขยับเข็มขึ้นมานะคะ แล้วก็ใช้ลักษณะเป็นลักษณะเหมือนแฟนเทคนิคก็คือกระจายนะคะ เพื่อให้ลดการเอาเข็มเข้าบริเวณใบหน้าให้ได้มากที่สุดนะคะ ระหว่างที่อาจารย์ฉีดอยู่จริงๆ อาจารย์มีการขยับเข็มเพื่อให้กระจายจุดบริเวณเป็นวงกว้างตามตำแหน่งที่อาจารย์วาดไว้อยู่นะคะ นี่ค่ะเห็นไหมคะ ก็เริ่มมีการบวมขึ้นมาค่ะ ซึ่งจะเห็นเป็นลักษณะเหมือนไขมันลอยขึ้นมานั่นเองค่ะ นะคะ นั่นแปลว่าตัวยาเข้าไป กำลังทำปฏิกิริยากับตัวเซลล์ไขมันของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่นะคะ หลังจากฉีดเป็นยังไง เดี๋ยวให้ดูค่ะ ตรงที่ฉีดถ้าเกิดเข็มก็อาจจะมีเลือดซึมได้บ้างเล็กน้อยค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ มันจะเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ ก็จะรู้สึกได้เลยค่ะว่าตัวยาซึมเข้าไปสู่ชั้นไขมันที่อยู่ลึกจริงๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เป็นการฉีด1จุดนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตฉีดจุดต่อไปเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าพอฉีดทั้งหมดแล้วมันนำมาสู่ขั้นตอนต่อไปต่อนะคะ มาสู่ขั้นตอนที่3นะคะ หลังจากฉีดตัวยา MesoFat เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจารย์ก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการนวดเพื่อเป็นการคลึงตัวยานะคะ ให้ตัวยาเข้าซึมเข้าสู่ไขมันใต้ผิวหนังลึกเข้าไปอีกนะคะ ขณะเดียวกันก็จะเป็นการนวดเพื่อกระจายตัวยาด้วยนะคะ อาจารย์ให้ดูนะ หลังจากฉีดยามันก็จะมีเป็นตะปุ่มตะป่ำมาก แล้วก็มีบวมเกิดขึ้นนะคะ เนื่องจากตัวยาเข้าไปจับกับตัวไขมันให้มันแตกตัวนั่นเองนะคะ มันเลยมีการบวมเกิดขึ้นนะคะ อาจารย์ก็จะใช้วิธีการคลึงอย่างนี้นะคะ เพื่อเป็นการกระจายตัวยาค่ะ เบาๆค่ะ เบาๆนวด เราก็จะใช้แบบนี้ค่ะ นวดคลึงเบาๆ ใช้เวลาประมาณสัก 5-10 นาทีนะคะ ต่อข้างนะ แล้วก็จะมีการเช็คแผลนะคะก็ว่าตรงที่บวมๆตรงนี้นะคะ ก้อน ที่คำได้ก็จะยุบตัวลงนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวระหว่างที่อาจารย์นวดนะคะ อาจารย์จะมาอธิบายเรื่องการดูแล หลังทำ MesoFat นะคะ หลังทำทันทีก็จะมีอาการบวมๆนะคะ บวมไม่มากนะคะ ก็คือบวมลักษณะเหมือนแบบแก้มตุยๆนะคะ การบวมก็จะอยู่ประมาณสัก 8 ถึง 12 ชั่วโมงค่ะ แล้วก็จะลดลงเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ บางคนถ้าเกิดมีรอยช้ำ พวกนี้อาจจะมีความรู้สึกเจ็บอยู่ตรงบริเวณใบหน้าได้ประมาณ 2-3 วันค่ะ แล้วก็จะหายบวมเป็นปกตินะคะ ส่วนระยะเวลาการเห็นผลนะคะ ก็จะอยู่ที่ 2 สัปดาห์ค่ะ 2 สัปดาห์นะคะ เนื่องจากว่าตัวยาของ โอเคค่ะนวดนะคะมาฝั่งนี้นะคะ ระยะเวลาการเห็นผลจะอยู่ที่ 2 สัปดาห์นะคะ แต่นะคะไม่จำเป็นจะต้องมาทำซ้ำทุกสัปดาห์นะคะ เนื่องจากว่าตัวยาของสยามคลินิกนะคะ ก็จะเป็นสูตรค็อกเทลเป็นสูตรเข้มข้นนั่นเองนะคะ ไม่จำเป็นจะต้องทำซ้ำทุกสัปดาห์นะคะ ก็ใครก็ตามถ้าเกิดว่าควบคุมเรื่องของไขมันแก้มได้ดีกินไม่เยอะนะคะ ก็จะอยู่ได้นานเลยนะคะ ก็บางคนถ้า คุมได้นะคะ ก็จะประมาณ 6 เดือนสามารถซ้ำได้นะคะ หรือบางคนก็อยู่เป็นปีเลยค่ะ ขึ้นอยู่กับปริมาณไขมันของแต่ละคน แต่ถ้าสมมุติว่าไขมันเริ่มต้นแก้มหนานะคะ ไขมันตรงนี้ค่อนข้างเยอะอาจจะต้องมีการทำซ้ำที่ระยะเวลา 1 เดือนนะคะ เพื่อเก็บในรอบที่ 2 นั่นเองค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวจะนวดเบาๆนะคะ เห็นไหมคะ เพื่อให้เกิดการนวด เบาๆนะคะ ก็สามารถ หลังทำก็ดูแลหน้า ทาหน้าบำรุงหน้าได้ตามปกตินะคะ อาการบวมๆรู้สึกเมื่อยๆก็จะหายไปได้เร็วค่ะนะคะ การบวม 6-12 ชั่วโมงนะคะ ก็จะหาย